สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะ สองตายายก็ได้ตื่นแล้วนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ และรู้สึกมีความสุขมากนะคะ ที่มีความสุขด้วยดีใจด้วยนะคะ ที่ตัวเองได้ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ยังมีโอกาสยังมีชีวิตได้ทำสิ่งดีๆนะคะ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำเยอะแยะมากมายนะคะ ได้เรียนรู้ได้จัดการชีวิตใดๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีของเราทุกๆท่านนะคะ โหท่านผู้ชมนี่จะให้ดูอะไรนะ นี่ตื่นเช้ามานะคะ คุณพ่อเขาก็เดินหาของกงของกินนะคะ ซึ่งวันนี้เขาจะเสนอเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน หาอะไรพ่อ
หาใบตองจะไปนึ่งปลา
อ๋อวันนี้เช้านี้จะทำกับข้าวด้วยการนึ่งปลาเหรอ
ครับ แต่จะเอาผักพวกนี้ก็ไม่กล้าเอาละ
เออ ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวไปเอาข้างในบ้านเรา
มันสวยแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่า เออ
เดี๋ยวไปเอาผักของเราดีกว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนใบตองไหนดูซิ
เอาสองใบพอใบอ่อน
อืมนี่ท่านผู้ชมใบตองที่จะเอาไปนึ่งปลานะคะ
นี่เอาที่ของชาวนานี่เรารู้จักกัน
ให้ดูนี่ท่านผู้ชมกอนี้นะเออ
อันนี้แค่นี้ตองปลา อยากกินนึ่งปลา
ใช่เช้านี้นะคะ เราจะทำนึ่งปลากินกันตอนเช้าแล้วเสร็จเราถึงจะไปทำธุระเนาะเออไป
ครับ ไปทำอะไร
ก็เราจะไปร้านบ้านลุงเจือไง
ไปซ่อมรถต่อ
ใช่เออไปพอไปเดี๋ยวมันจะสาย
เพราะว่าคนแก่เขามุดใต้ลงรถไม่ไหวพ่อต้องไปมุด
อืมไปโอเคไปอัตตาไปเร็วเร็วเร็วอืมเนี่ยท่านผู้ชมลูกก็เดินตามนะคะ
วันนี้เป็นนักเรียนนะ
อืม วันนี้นะคะ อากาศดีดีท่านผู้ชมดูดิมีความสดชื่น มีความแบบเขียวขจีออร่ามากเลย
ทำอะไรลูก
ท้องฟ้านะคะ ก็ยังสดใสอยู่ในตอนเช้า เดี๋ยวสายๆมามันก็จะเต็มไปด้วยหมอกควันนะคะ อืม <laughs> เปลี่ยนฟิลแท้
มีหมอกแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นดอยสุเทพแล้วแม่
ใช่ดอยสุเทพไม่มีแล้ว เพราะว่ามันมีหมอกนะคะ หมอกหมอกไม่ใช่หมอกหนาวหมอกควัน <laughs> เออนั่นแหละท่านผู้ชม มนุษย์อยู่ที่ไหนนะคะ ก็วุ่นวายที่นั่นนะคะ อืมนี่ป่ะพ่อป่ะ
บัวลอยไม่มีแล้วเขาแม่โคตัดหมดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเอาหน่อของบัวลอยมานึ่งด้วย
อืม มีแต่ใบตองแล้วมีผักอย่างอื่นไหม
ก็เก็บผักในสวนเรานี่ไง
อ๋อโอเค นี่ค่ะหน้าบ้านสองตายายนะคะ ก็ยังคงความเป็นชนบทอยู่นะคะ นะคะเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะท่านผู้ชมมันก็เจริญเจริญนะ มันจะมีถนนคนกงคอนกรีตมีเสาไฟฟงไฟฟ้าเข้ามานะคะ อืม อย่างที่บอกถึงตอนนั้นคุณแม่กับคุณพ่อก็อาจจะแบบไปอยู่บนภูแล้วห่างไกลแบบผู้คนแล้วนะคะ อืม เนาะนี่ ฝั่งนี้นะคะ คุณแม่ชอบนะคะท่านผู้ชมที่นี่เนี่ย อืม เพราะว่ามันย้อนวัยย้อนชีวิตดี เพราะว่าในเมืองอ่ะมันเจริญใช่ไหม นี่เรามาอยู่ตรงนี้มันก็จะให้ให้เรามีความรู้สึกแบบว่าเหมือนเราได้กลับไปเป็นเด็กตอนที่ยังไม่มีไฟฟ้า ยังไม่มีถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังมีแต่ทุ่งนานะคะ มีแต่ต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับทำให้เราภาพเดิมๆนะคะ มันก็กลับคืนมาเนาะ กับความเรียบง่ายกับความสงบอะไรเงี้ยค่ะ น้องหมาก็สดชื่นตอนเช้า เดินไปเดินมาตามพ่อแม่ ใช่ไหมลูก นี่นะคะท่านผู้ชม คุณพ่อก็มาเอากระหล่ำดอกนะคะ ไปนึ่งใส่ปลานะคะ เราจะเริ่มกินแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะเริ่มปรับดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะคะ
เดี๋ยวจะปรับอะไรนะแปลงนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นไม้ทีนี้ปลวกกินสุด
อืม เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กมาเสริมเนาะ
ครับเดี๋ยวยาเหล็กมาใส่ไปขุดขุดดินตรงเนี้ยขึ้นข้างแล้วก็เอาเหล็กใส่ทำใหม่เดี๋ยวไล่กินก่อนแล้วที่เหลือก็จะเอาส่งให้ เอฟ ซี ด้วยเพราะว่ามี เอฟ ซี สั่งด้วยนะ
อืม
เขาอยากกินแล้วอยากได้แมลงอยากได้หนอนด้วย
โอเค <laughs> โอเค นี่ได้แล้วนะคะกะหล่ำดอกน้อยๆนะคะ แล้วก็มะเขือแล้วก็พริกนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมดอกเล็กๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้สวยเนาะ อันนี้คือ
ไม่สมบูรณ์
เราจะเคลียร์แปลงแล้วไงคะท่านผู้ชม
ครับ
อืม ดอกที่มันสวยมันใหญ่แล้วก็เอาไว้ให้ เอฟ ซี เนาะ
ใช่ครับนี่แม่นี่
แล้วก็เก็บมะมะแขวนด้วยนะคะ
มาอะไรนะ
มะแขวน
มาแขวงมาแหวงเออ
นั่นแหละมันก็ออกสำเนียงเหมือนกันนั่นแหละ
เหรอ
ไม่ต้องเยอะพอ ดูดีท่านผู้ชมดกดก อันนี้มันขึ้นเองนะคะเนี่ย เพราะว่าที่นี่มันไม่มีสารสารเคมีเนาะ มันไม่มียาฆ่าหญ้าไม่มีอะไรเนี่ย มันพวกเนี้ยมันจะขึ้น สวยๆ
เดี๋ยวแม่นะล่าสุด
เดี๋ยวจะพาไปดูนี่อีกนิดนึง ไหนพ่อที่พ่อบอกว่ามันมันอ๋อมีลูกนี่ไงท่านผู้ชม
ไม่ใช่ลูกเดียวนะหลายลูกด้วยแม่
ใช่ท่านผู้ชมดูฟักเขียวมันขึ้นเต็มแล้วอ่ะเนี่ยดูดูเนี่ยมันกำลังมีลูกแล้วเห็นไหมคะนี่
นี่ไงแม่ดู
ใช่เต็มเลยท่านผู้ชมดูดิน่ารักเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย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 โอ้โหสุดยอดเลยดูดิดูยอดมันอะอือหือท่านผู้ชมดูมันไต่ค้างดูความเก่งเขาของเขานะคะเขาไต่ค้างนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะฟ้าเขียวขอให้โตไวขอให้มีความสุขกับการเติบโตนะคะ ดูท่านผู้ชมดูมุมนี้ว่าดูมันเลื้อย <laughs> น่ารักอ่ะ ดูสิ อืม นี่มีความมีความเดินเก็บผักในสวน อืม ตะมุตะมิ นี่มีการเอากรรไกร
มันเป็นความสุขนะแม่
มีความเอากรรไกรมาเด็ดตืด
เราต้องกินเขาก่อน <coughs> ลำต้นเขาเล็ก
อืม
ลูกเขาเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่ไหว
นี่ พอแล้วมั้ง
อุ้ยมะเขือเทศ สวยแล้ว
โหท่านผู้ชมดูดิมะเขือเทศก็โตเอาโตเอาเห็นไหมคะนี่
สวยแล้ว
งาม ดูดิเรียงราย นี่พริก
โอ้โหพริกนี่ดกมากเลย
ใช่ท่านผู้ชมดูดิ
แม่
โหน่ารักอ่ะ ดูดิดูสิท่านผู้ชมมีมีความเป็นสะระแหน่นะคะแบบว่างามมากเลย เป็นไงคะสะระแหน่มีความสุขไหมดูดี เธอต้องมีความสุขแน่ๆเลยเพราะว่าเธอแบบว่าสวยมากเลยดูสิเธอหน้าตาแบบเลิศอ่ะดูดิ <laughs> น่ารักขอให้เธอแบบว่าเจริญงอกงามเยอะๆนะเข้าใจไหมเธอมีความสุขขอให้เธอมีความสุขกับวันใหม่นะคะ ท่านผู้ชมดูอันนี้โหระพานะคะ คุณพ่อนะคะเด็ดจนมันเด็ดเอาไปกินจนมันแบบว่าโตไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้อืม นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมปลานึ่งของเราในตอนเช้าวันนี้นะคะ นี่ ซึ่งคุณพ่อนะคะก็เอาใบตองนะคะรอง ก่อนนะคะแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปนะคะ ไฟก็ติดดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมดู อืม ก็อันนี้จะเป็นผักนะคะที่เก็บมาเมื่อกี้นะคะ ท่านผู้ชมดูดี นี่มีมะเขือมีพริกมี มะแขวนนะคะมะแขวงมะแขวง นะคะแล้วก็มีโหระพา
มาอะไรอ่ะพูดให้ถูกก่อน
ผักชีฝรั่งนะคะแล้วก็มีใบกะหล่ำดอกนะคะอืมสวยงามมากนะคะ อันนี้ใบอันนี้คะน้าใช่ไหมพ่อเออเหมือนกัน
คะน้าครับ
อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกนะจ๊ะทุกคนนี่กะหล่ำดอกนะคะสวยๆเราเอาให้ เอฟ ซี นะคะไม่สวยเรากินเองค่ะ เห็นไหมว่าเรารักทุกคนมากแค่ไหนเห็นไหม นี่นะคะ สุดยอดสุดยอดผักปลอดสารพิษแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ การันตีจากสิ่งที่ทุกคนเห็นทุกวันนะคะ นี่นะคะก็เริ่มใส่ผักทั้งหมดลงไปในหม้อนึ่งนะคะ ใส่พริกนะคะ จริงๆแล้วเราเราเรานึ่งปลาสักพักหนึ่งแล้วเราใส่ผักทีหลังมันจะคุณค่าอาหาร
ไม่พวกนี้เอาทีหลัง
อืม
เขาจะได้หวานไงแม่ ใส่หมดเลยเนาะ
ค่ะ
ชอบกินผักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<coughs> เดี๋ยวถ้าปลาสุกแล้วเราค่อยใส่สองตัวเนี่ย เขาจะได้หอม <coughs> พรุ่งนี้จะตัดส่งให้ ทุกคน
อันนี้คือเอาไว้อันนี้ใบโหระพากับ
นี่ไว้ใส่ทีหลังครับ ใบโหระพากับไอ้ผักชีฝรั่ง
อ่า เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะตอน
ครับเขาจะได้หอม
ตอนปลาสุกแล้วนะคะ
ครับ
นี่เป็นไงคะท่านผู้ชมสวยงามไหม น่ากินหรือเปล่า สุดยอดนะคะเตาก็คือแบบแรงดีมาก นะคะถ้าเป็นเตาอันเดิมนี่คือท่านผู้ชมนึกภาพตามนะ ป่านนี้ยังไม่ได้กินเลยประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมท่านนึ่งปลาแบบนี้นะถึงจะได้กินนะวะเนาะ
สองชั่วโมงนั่นแหละ
สองชั่วโมงอ่ะคุณพ่อบอกแต่เตาเนี่ยมันคือความร้อนมันเสถียรมากเลยค่ะมันมันดีอะค่ะทุกคน คุณพ่อเลยขยันทำกับข้าวเลยนะคะช่วงนี้ ชื้อปิดฝา
เดี๋ยวเราก็อัดไฟอย่างเดียวเลย
นะคะเดินไปเดินมา
ไปไหนมาล่ะลูก
อัตตาก็นอนแอ่งแม่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปไหนมาลูกชาย
เชื้อเพลิงเราก็มีไม่อั้นนะ โห ฤาษีขันห้า ฤาษีขันห้า โอ้โห นั่น พอเรียกฤาษีขันห้า อัตตาก็วิ่งมานะคะ อืม ดูดิ
จ้องขาไง
ท่านผู้ชมใช่ ท่านผู้ชมดูขันห้าเขามานั่งจ้องอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ อืม อัตตาลูกไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าเขาชอบชีวิตแบบว่าสันโดษ สัน สันเดี่ยวนะคะ อืม ไปลูกมา ต้องไปยุ่ง เออ ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้นแหละ มาอัตตามาลูกมา คุณแม่เรียกปุ๊บนะคะ อัตตาเรียกขันห้าปุ๊บ อัตตาก็วิ่งมานะคะ จริงเขารักกันแหละท่านผู้ชม เขารักกันแหละ แต่ว่า ด้วยความที่เขามีความเป็นตัวตนไง อืม อย่างตัวตนของอัตขันห้าเขาก็อยากอยู่ดูคนเดียว อยากมือมองท้องฟ้าอากาศธรรมชาติรอบตัวอย่างเงี้ยนะคะ มันลงแมลง แต่ อัตตาเนี่ยเขาก็จะชอบแนวเล่นไง แนวสนุกสนาน แนวแบบ ถ้าเป็นคนนี่นะคะ ก็จะแนวแบบว่ามักม่วนนะคะ ภาษาเหนือ มักม่วน มักเล่น มักหยอกเงี้ยค่ะ อืม นะคะ นู่นค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ เดินต้มเตี้ยมไปนู่นละ อืม อันนี้ก็จะเป็น อ่า มะละกอนะคะ ที่คุณพ่อเพาะเอาไว้นะคะท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวถ้ามันโตปุ๊บก็เดี๋ยวจะเอาลง ดินนะคะ สิท่านผู้ชมปลูกแค่สองวันอะโตแล้วล่ะ ดูดิ เต็มกระถางเลย ดู ท่านผู้ชมเห็นไหม นั่นๆๆ มันแตกยอดออกมา แตกหน่อออกมาเห็นไหม เห็นไหมคะ ไวมากเลย เนี่ยค่ะ ไม่ต้องดูแลนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวมันมีแมลง มีรา มีอะไรไม่รู้ โอ้โห นะคะ การเป็นชาวสวนนี่ก็มันต้องเป็น อะไรที่แบบ ลึกซึ้งเหมือนกันนะทุกคน ดูลูกอะอยู่คนละมุมเลยทีนี้ <laughs> ขันห้าอยู่นี่ อัตตาอยู่นู่น เออ แม่รักลูกนะคะ I love you นะคะ แม่รักลูก ทั้งสอง ทั้งสาม ทั้งสี่ ทั้งห้า ทั้งหกเลย ทั้งลูก ทั้งลูกคนและลูกหมา ลูกแมวด้วยนะคะ แม่รักนะ จุ๊บจุ๊บ รัก เอฟ ซี ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ชีวิตที่เรา วาดมันขึ้นมานะคะท่านผู้ชม มันคือ เขาเรียกว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ มัน มันเป็นแบบไหนนะคะ ก็อยู่ที่เจ้าของชีวิตนะคะ อยู่ที่ตัวเรานะคะ ที่จะวาดมันขึ้นมานะคะ วาดขึ้นมาแล้วก็ลงมือทำค่ะท่านผู้ชม มันก็คือศิลปะเนาะ อืมที่เราชีวิตเราก็เหมือนศิลปะนะคะ เหมือนภาพวาดที่เราจะรังสรรค์อะไรมันขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นชีวิตอะไรแบบไหน เราก็เป็นคนวาดมันขึ้นมาวาดขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เรียนรู้ฝึกฝนตัวเองนะคะเขาเรียกว่าหนทางการฝึกตนนะคะ ฝึกฝนนะคะ ถ้าเราไม่ฝึกนะคะ เราก็ยากที่จะพบความจริงของชีวิต หรือพบความสุขความสำเร็จของชีวิตได้นะคะ มันลึกซึ้งนะทุกคนโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็นึ่งปลาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวเช้ากันใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานบ้านรอก่อนท่านผู้ชมเอ่ยที่นอนยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ บ้านยังไม่ได้กวาดเลยนะคะโอ้โห
หอมไหม
ท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมสุดที่รักของเราสองคนตายาย ตอนนี้นะคะ ปลานึ่งได้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อดูผักเต็มเลย ผักในสวนของเรา อือหือพ่อเอาอะไรมาเขี่ยดูนิดนึงได้ไหมเออ
ทำไมเหรอ
ให้ท่านผู้ชมแบบว่าน้ำลายไหลอ่ะ
มันปกปิดปลาใช่ไหม
ใช่ ให้ท่านผู้ชมแบบว่า
นี่ไง
น้ำลายย้อยไปตัวอ่ะ จะได้แบบมี
นี่ไง มีขิงด้วย
มีความสุขไปด้วยกัน
นี่
อุ้ยมีความอุ้ยมีหน้ามันหอม
นี่ นี่ มีขิงด้วย
อือหือ
นี่เห็นไหม อันนี้ใบนี่
พ่อพ่อพ่อแงะแงะเนื้อปลานิดนึงให้ท่านผู้ชมรู้ว่ามันสุกแล้วแบบมัน
สุกแล้วครับนี่
นี่
ฉ่ำเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เตามันสุกไวเนาะเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวที่เหลือนะคะ แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้แล้วเราก็เอามาอุ่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะกินกับปลานึ่งของเรานะคะ
ใช่ครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหนียวจริงๆ
ใช่เหนียวติดมือเลย โอเค ตั้งโต๊ะก่อน
เห็นไหมเห็นไหม
เออเนี่ยมันต้องทำแบบนี้
อืมโอ้อันลำเหลือ
นี่ของแท้เหรอโอ้โหยอดจะหาอะไรที่มันเยอะกว่านี้ก่อน
สุดท้ายมาปักปลาแดกแห่ไปได้กินสักกำ
เอาพอเอาไม้ออกเอาไม้ออก
อ่า ยกขึ้นอ่ะ
เอาไม้ออกเออ
อ่ะ เปื้อนคนเดียวพอเพราะมือไอ้ต้องสะอาด
อ่ะ อ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเดี๋ยวทำหามุมก่อนเน่
ไม่ต้องเห็นหัวล้านพ่อก็ได้
อืมโอ้โหพอหาอะไรมาตั้งเสาหน่อย
เห็นไหม อืม
กล้องขากล้องเราก็มันก็แบบไม่ไม่ไม่หาก้อนหินอันใหญ่
เอามีดมีดอะมีดทับอะนะข้างหลังแม่เนี่ย
มันไม่ได้พ่อล้ม
ทับฝั่งนู้น
นี่กินไปกินมาบก อ่ะไปล้างมือก่อนพ่อกินบอกพ่อ
ครับ
คุยกับท่านผู้ชมเลย
นะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะครับ คุณพ่อนึ่งแล้ว จิ้ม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 
เว้ยทำไมกล้องเอียงทำไมพ่อไม่บอกหนูอ่ะ
หืม
เพราะว่า
ปัดพอ แซ่บ แซ่บอีหลี
เจ้าได้เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะข้าวเช้าค่ะ
จับเลย หนึ่งครั้งหนึ่งกินได้ทั้งวันครับ
บรรยากาศด้านหลังนะคะกล่องฟืน
อันดับแรกคือตักกะหล่ำดอกก่อน มาครับมากินข้าวกับคุณพ่อครับนึ่งปลาครับ
อืม
วันนี้คุณพ่อจะกินทั้งวันเลย อืม
อืม อืมมันร้อนอะค่ะ ใบโหระพา
มาแหวง
ขอบคุณ ทุกเหตุปัจจัยนะคะขอบคุณอาหารด้วยนะคะ ขอบคุณธรรมชาติขอบคุณผักต่างๆด้วย ที่ให้ชีวิตนะคะขอให้กินแล้วเป็นยารักษาโรคเด้อ
ขอบคุณเทวดาตัวเป็นๆด้วยนะครับ
ขอให้แบบว่า เป็นยารักษาโรค พยาธิในสังขารเรา อืม อืม ใบโหระพา ใบโหระพานึ่งอร่อยนะคะลองทำดูนะ
พริกขี้หนู อืมนึ่งอร่อยเนาะ
คิดถึงลูกจังเลยคิดถึงน้องเซนกับน้องซินจังเลยเซนซินแม่รักลูกนะคิดถึงลูกนะ
กะหล่ำดอกครับ กะหล่ำดอกนึ่ง จิ้มน้ำจิ้มครับ อืม
ลูกเซนลูกซินแม่รู้ว่า <coughs> จิตวิญญาณของแม่กับลูกอ่ะ เหมือนกันไม่เชื่อว่าวันหนึ่ง ลูกจะ กลับมา สู่ธรรมชาติอย่างแท้จริง เพราะว่าเราเป็นแม่ลูกกัน ยังไงเราก็ต้อง เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
เดี๋ยวมือเป็นน้ำมันเครื่องอีกอะ จะไปศึกษาไปเป็นนักเรียน
มันเรียนช่างอ่ะ พริกนะคะ
คุณพ่อเรียนช่างครับ มะแวงนี่นึ่งไม่ขมเนาะ
อืม แต่ก็ยังมีความขมอยู่
นิด
อืม
ๆแต่เขาอร่อยอ่ะหวานอ่ะ ชอบเลย ชอบมะแวงชอบมาก
ขอบคุณนะ
ครับ
รักหนูไหม
ครับ
แค่ไหน
ถามบ่อยจังเลยเนาะ
น้องก็ถามไม่ใช่ถามบ่อย เวลามีความรู้สึกมาก็ถามไม่ใช่อยู่ดีๆคนเราไม่รู้สึกจะมานั่งถามทำไมอะพ่อ
อ๋อเหรอ
ฟิลมันมาไงพ่อรักหนูไหม
อืม รักสิครับ
รักแค่ไหน
รักมากมายเหมือนกันนะ
แค่ไหนอะ
มากกว่าลูกนิดนึงอ่ะ เอ้ยน้อยกว่าลูกนิดนึงอ่ะ
ทำทำไมเขารักคุณแม่ คำคำพูดอะเป็นแค่ลมปากนะผู้ชม
ไม่ต้องเชื่อหรอกค่ะ
แต่การกระทำอะสำคัญกว่า แต่การกระทำของเขาก็คือเขา อืมอืมอืม ขอบคุณนะ
ครับ
หอมอีก อร่อยนะพ่อเนาะ
หวานไปหมดเลย กระหล่ำดอกก็ร้อน
ทุกอย่างแบบ คือดีไปหมดอะค่ะ
อืม
กินข่าด้วย
ขิงครับ
อืมกินขิงเข้าไปด้วย น้ำกำขิงนะ อืม ท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำตามได้นะ
จิ้ม
แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนก็เคยทำอยู่แล้วแหละเคยกินอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่เราสองคนไม่ตายายไม่เคย ทำกินแบบนี้ไง มันมันไม่มีโอกาสได้กินปลาตัวใหญ่ๆอะค่ะ พอมีโอกาสเราก็เอามันนึ่งเนาะ
ครับ
นะคะ
อืม
ทำไมปลาหนูหายไปล่ะ ขิง
ยังไม่เห็นมะเขือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าที่เรานึ่งเนี่ยเรากินสามมื้อเลยนะ
ครับ นี่
อืม
ใบผักคะน้าครับ
อืม
ที่คุณพ่อปลูก อืม ผักคะน้านี่ก็อร่อย เขาจะหวานมากเลยเวลานึ่งเนี่ยเนาะ
ใช่
อืมโหระพาอร่อยเหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะ แม่หนูกินทุกอย่างอ่ะพ่อ
กินทุกอย่างเลยนะเนี่ยแม่เนี่ยผักต้มอ่ะผักนึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ หอมเองได้ไหม
วางแผนหรือเปล่า
หืม
จะหอมเนี่ยกินพริกเยอะแล้วจะหอมเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดหน้าผากร้อน้อ่ะ
เฮ ย
พริกขี้หนูสดครับ อืม
มะเขือป่ะ
มะเขือมันไปอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
อันนี้ คะน้า มันแอบอะแม่
ขิง
พริก อืม
ขิงนึ่งอร่อยค่ะมันเหมือนมันเลย เหมือนกินมันอ่ะ
อืม เจอละเจอมะเขือละ
อืม
นี่ไงอือหือ อือหือ มะเขือถ้าเรานึ่งมันทำไมหวานอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถึงว่าลูกชายพ่อชอบ น้องเซนอะ มาเมื่อไหร่ก็จะให้ผัดแต่มะเขือให้กิน
ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็ต้องปิดคลิปก่อนนะคะ
อื ม
เพราะว่าเดี๋ยวเราสองคนตายายจะกินข้าว จะรีบกินข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปบ้านลุงเจือนะคะ ไปทำซ่อมรถให้มันเสร็จเนาะ จะได้เอารถมาใช้งานนะคะ อืม ก็ อ่ะพ่อฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อย
ฝากท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมกดติดตามคุณพ่อไว้เยอะๆนะครับ แล้วตอนนี้ พรุ่งนี้คุณพ่อถ้าทำรถเสร็จอ่ะ คุณพ่อจะส่ง คนที่สั่งน้ำมันนวดคุณพ่อห้าขวด จะส่งดอกกระหล่ำไปให้ผัดกินด้วย ครับ ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่นะครับ
แถมดอกกระหล่ำ
คุณพ่อจะแถมดอกกระหล่ำให้ไปผัดครับ
ใช่ค่ะ
ผัดให้พอกินนะครับไม่ใช่ว่า ให้ไปครึ่งดอกไม่ใช่นะครับคุณพ่อให้ไปพอกินนะครับ
ใช่ค่ะ
มาจองกันได้เลยครับคุณคุณพ่อจะเอาแปลงนู้นออกแล้วครับ แล้วคุณพ่อจะปลูกใหม่ ทีนี้จะให้ดอกใหญ่เลย
ใช่ค่ะ รักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะรักนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ที่ เอฟ ซีที่มอบให้แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างบนโลกใบนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะทุกคนดูแลตัวเองด้วย
ครับ ครับ ขอบคุณครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ดูแลตัวเองด้วยค่ะ รีบกินข้าวก่อนท่านผู้ชม
กระหล่ำดอก
อร่อยพ่อ ดูบอกพ่อแล้วให้นึ่งผักเยอะๆมันไม่พอหรอก
ปกติข้าวเช้าเราไม่ใช่กินเยอะนี่ไหม อันนี้ ข้าวเหนียวที่อุ่นหมดไปเป็นครึ่งอ่ะทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เขาหิวไหม